นายกรัฐมนตรีได้แถลงผลมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของการปลดนายชั้น พูนสมบัติอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ออกมานั้นวันนี้ที่ประชุมบอกว่าจะย้ายคุณชั้นนั้นไปทำงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีแทนและแต่งตั้งแต่งตั้งคุณบังเอิญมุสิกพงศ์ซึ่งเป็นรองขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนนะครับส่วนทางด้านของคุณปรีบูรณสิริผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติซึ่งถูกปลดนั้นวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบว่าควรจะให้พ้นตำแหน่งเสียก่อนซึ่งขณะนี้กำลังรอผลการสอบสวนเมื่อไหร่ก็ตามเสร็จสิ้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบตามที่ทางคณะกรรมการการเคหะแห่งชาติเสนอให้ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติพ้นจากตำแหน่ง สอง ในระหว่างการดำเนินการ นี้ให้ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติช่วยราชการที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ในระหว่างการดำเนินการเพื่อป้องกันการร้องเรียนซ้ำซ้อน เห็นสมควรส่งเอกสารการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีของ ผู้ว่าการเคหะแห่งชาตินั้นให้ปปป.พิจารณาดำเนินการสอบสวนต่อไป
ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับคุณณรงค์ชัยอัครเสนีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์พร้อมครับที่จะชี้แจงงบประมาณในวันพรุ่งนี้และคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนในเรื่องที่วันนี้มีการประชุมเพื่อปรับโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องภาษีของปิโตรเคมีใหม่จากเดิมที่กำหนดเดือนกรกฎาคมจะให้มีการปรับภาษีเพิ่มในส่วนของวัตถุดิบเช่นผลิตภัณฑ์พลาสติกนั้นเหล่านี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นหกเดือนข้างหน้าคือวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดซึ่งเรื่องนี้คุณณรงค์ชัยบอกครับว่าพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยอยู่แล้วแต่ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นต้องการให้เลื่อนก็จำเป็นต้องยอมครับ
วันนี้นั้นให้เหตุผลไปตามที่ในฐานะที่ต้องดูแลผู้ที่กระทบ จากโครงสร้างอันนี้ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเพื่อการส่งออกก็ให้ความเห็นไปแล้วก็ บันทึกไปแล้ว นะครับแต่ว่าเมื่อที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นว่าขออีกหกเดือนเราก็ไม่ว่าอะไร
ส่วนการประชุมเพื่อพิจารณาออกพระราชกำหนดการควบกิจการธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับวันนี้คุณกรณ์ ทัพพรังสีก็บอกครับว่าเป็นการประชุมลับเฉพาะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเท่านั้นซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้ร่วมประชุมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เดินทางไปประชุมที่พรรคแล้วแต่ว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยทั้งหลายแม้กระทั่งคุณกรณ์จากพรรคชาติพัฒนาร่วมประชุมกันครับโดยพรรคชาติพัฒนาบอกว่าได้เสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงคำพูดหรือคำบางคำซึ่งทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็รับปากที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ข้อยุติไปแล้วครับ
เรื่องภาษีภาษีกับการ
ธนาคารชาติรับข้อสังเกตไปแล้ว
ควบกิจการนี่
อะไรครับ
ก็ก็หมดไปแล้วฮะมันเป็นมติออกมาแล้วก็แล้วกัน มีมีข้อคิดเห็นก็ได้ให้ที่ประชุมรับทราบไปแล้ว ได้มีการชี้แจงกันแล้ว
ส่วนที่มีหลายคนวิตกกังวลกันครับว่าคุณสุภวิทย์รังสิตพลในฐานะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นอยากจะขึ้นมาเป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แทนตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้น เรื่องนี้คุณเสนาะเทียงทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าคุณทนงพิทยะครับจะเป็นประธานเพราะว่าโดยฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นเป็นประธานโดยตำแหน่งอยู่แล้วครับ
โดยตำแหน่งนะฮะก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
เห็นมีข่าวว่าคุณสุพจน์จะเสนอตัว
อันนั้นคือข่าวข่าวก็คือข่าวนะ
เห็นว่าจะมีการให้
ไม่มีฮะ
จะมีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีฮะไม่มี
โดยโดยหลักการนี้ให้ยึดท่านทนงไปก่อน
ก็ ก็ท่านทนงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ท่านรัฐมนตรีการว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน
หมายถึงว่าต่อไปจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ไม่มีอะฮะก็ไม่มีอะไรเนี่ยวันนี้ก็ก็ก็ไม่มีการเสนออะไรขึ้นมา
ถ้าการที่คุณธนงไม่เคยเป็นสสมาก่อนแล้วก็เพิ่งมารับตำแหน่งเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหากับการไปนั่งตำแหน่งประธาน
ไม่มีหรอกครับ คนจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องมีอะไรเพียบพร้อมอยู่ในตัว อย่าหวั่นไหวเรื่องนี้เลยนะ
และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลครับซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนทุกฉบับทุกสื่อกำลังรอการแถลงข่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่คุณทนงพิทยะและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกำหนดการนั้นจะแถลงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีขณะนี้สื่อมวลชนกำลังรอกันอยู่ครับมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบในช่วงต่อไปครับคุณเอกวีครับ
ขอบคุณคุณวิสารค่ะ ในส่วนของประธานรัฐสภานะคะ เชื่อมั่นว่าการประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณในวันพรุ่งนี้จะไม่มีปัญหานะคะ แต่จะเพิ่มวันประชุมหรือไม่ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของการประชุม และได้มอบหมายให้นายโสพลเพชรสว่างรองประธานนะคะ เป็นผู้ประสานงานระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล รัฐสภาเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ โดยรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ชี้แจงตัวเลขงบประมาณรายจ่าย จากนั้นสสฝ่ายค้านจะอภิปราย โดยเริ่มต้นจากผู้นำฝ่ายค้าน และหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านต่างๆ จนถึงสส โดยขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดเวลาในการอภิปราย ทั้งนี้ประธานสภาเชื่อมั่นว่าสสจะเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง และไม่มีปัญหาในการพิจารณา
ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะขึ้นอยู่กับสมาชิกสภาก็จะทำให้เวลามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่างบประมาณเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะฮะเพราะว่าถ้า งบประมาณทุกคนมีความเข้าใจนะฮะก็ก็ก็จะเกิดผลดีต่อการบริหารประเทศ เพราะฉะนั้นเราจะให้เวลาเต็มที่ฮะขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ
ประธานสภาระบุว่าการอภิปรายควรจะอยู่ในประเด็น มิฉะนั้นจะต้องขอร้องกัน และได้มอบหมายให้นายโสพลเพชรสว่างรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้ประสานงานระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาล เกาะติดร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะ เราจะติดตามประเด็นในเรื่องของกรรมาธิการแปรยติในมาตราที่ว่าด้วยสิทธิของผู้ถูกจับกุม และมีความเห็นของผู้ที่สนใจด้วยค่ะ
ฟังการสอบปากคำได้
เราออกกฎหมายใช้กฎหมายมาเปลี่ยนทันทีเนี่ยโดยที่โครงสร้างพื้นฐานของบ้านเรายังไม่พร้อม เครื่องไม้เครื่องมือของทางเจ้าหน้าที่ไม่พร้อมศาลเองก็จะต้องเพิ่มผู้พิพากษาเข้าไปอยู่คอยอนุมัติหมายจับหมายค้นเนี่ยทั่วประเทศแล้วก็ทุกวันเนี่ยใช่ไหมฮะทั้งกลางวันกลางคืนทุกวันเนี่ยไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะฮะ
ผมคิดว่าไม่ทันเลย เพราะว่าในกรณีเจอผู้ต้องหาในคดีสำคัญเนี่ยพอดี คดีมือปืนรับจ้างอย่างเงี้ย คดีคดีจ้างวานฆ่าเนี่ยอย่างกรณีเนี่ย ผู้ต้องหามีมือปืนคนขับมอเตอร์ไซค์ เสร็จเอเย่นต์ต้องไปสอบปากคำไปอะไรเนี่ยจะพาไปทำแผนพาไปค้นบ้านอย่างกรณีบ้านซึ่งเป็นของกลางเป็นปืนที่ใช้ยิงผู้เสียหายตายเนี่ยอยู่เชียงใหม่เนี่ยจะทำไงอ่ะไม่มีทางละ
นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกามาชมข่าวช่วงต่อไปค่ะ
สนับสนุนเกาะติดข่าวโดย บริษัทบางปะกงอินดัสเทรียลพาร์ค สอง จำกัดมหาชน โดยมืออาชีพเพื่อมืออาชีพ